แอดอาร์ตสวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม Under Survivor ครับผมตัวเกมเป็นแนว Build and Survivor นะเป็นการสร้างฐานครับผมก่อนจะไปรับชมข้อมูลการรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับงั้นเราไปดูข้อมูลของตัวเกมกันครับผม หลังจากเข้าเกมครับเราก็จะเจอหน้าจอประมาณนี้ครับพื้นที่เนี่ยจะเป็นเหมือนแบ่งชั้นๆครับแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีความสามารถในการ ใช้งานไม่เหมือนกันนะก็จะเป็นหน้าฐานฐานใต้ดินครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าของเกมครับกดที่มุมขวามือบนครับก็จะมีเพลงประกอบนะเป็นการแจ้งเตือนครับแล้วก็เปลี่ยนภาษาซึ่งมีค่อนข้างหลายภาษานะครับแถมยังมีการเปลี่ยนธงชาติได้นะครับ ก็เลือกตามที่ชอบได้เลยครับผม ครับอ่ะผมสมมติผมเลือกไทยนะเห็นไหมครับก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นมุมซ้ายมือบนนะก็จะเป็นตัวละครที่เรามีครับซึ่งเกมนี้ตัวละครก็จะมีอาชีพของตัวละครนักเดินทาง นักขุดแร่เนาะนักปลูกเห็ดอะไรครับพูดง่ายๆคือเขาจะมีความถนัด ถนัดในงานงานของเขานะครับเราใช้คนให้ตรงงานเนี่ยก็จะสามารถเพิ่มผลผลิตต่างๆได้ครับผม โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูวิธีการเล่นกันครับ กดที่เมนูครับผมแล้วก็เลือกที่แผนที่นะ อ่ะก็จะมีแผนที่ครับแผนที่เนี่ยจะบอกอะไรบ้างก็คือบอกทรัพยากรหรือวัตถุดิบที่เราได้จากแผนที่นะแล้วก็ mutant ก็คือตัวละครที่เราจะเอามารักษาแล้วก็เพิ่มความสามารถของเขาเนะ แบบฉากแรกเนี่ยก็จะมีเฉพาะตัวขุดแร่ครับฉากที่สองก็จะมีตัวขุดแร่กับเพาะเห็ดเนาะวิธีการสำรวจค่อนข้างง่ายครับก็ออกกดสำรวจได้เลยซึ่งเราสามารถสำรวจอัตโนมัติได้ด้วยนะครับแต่ว่าเราจะต้องเล่นให้ผ่านเป็นสามดาวก่อนนะครับนี่เห็นไหมครับผม โอเคเดี๋ยวผมลองสำรวจตรงนี้ครับ พร้อมสำรวจแล้วก็เลือกตัวละครครับก็แนะนำให้เลือกตัวละครเป็นนักเดินทางครับเพราะว่าเขาจะเหมาะกับการสำรวจเนาะ แล้วก็พร้อมสำรวจเราสามารถเลือกอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะไอเทมไปด้วยได้นะครับ โอเคก็เริ่มสำรวจได้เลยครับ เห็นไหมครับภารกิจของเขาคือเดินทางเป็นระยะทางสิบแปดเมตรครับสูงสุดสิบแปดเมตรนะสามร้อยสิบ อ่าแล้วก็เดินไปเรื่อยครับระหว่างการเดินเนี่ยก็บังคับแค่ซ้ายขวาหน้าหลังครับแล้วก็เก็บไอเทมเนาะ ครับแล้วก็ตัวละครเราก็จะมีตัวละครที่สามารถยิงได้ครับ อ่าแล้วก็ช่วย mutant ครับ จะเรียกว่ารักษา mutant ก็ได้ครับ ตอนนี้ warning แล้วเพราะผมอยู่มานานแล้วครับ ก็อาจจะต้อง ออก นะครับเวลาเราจบการสำรวจเนี่ยเราสามารถจบได้นะแต่ว่าเงื่อนไขการจบของผมเนี่ยยังไม่พอเนาะเราอาจจะกดใช่เพื่อออกก่อนก็ได้ครับเพราะว่าตัวละครผมเนี่ยเลือดลดเรื่อยๆเนาะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองเอาไป อีกฉากหนึ่งที่ง่ายขึ้นเนาะ แล้วก็สำรวจครับใช้นักเดินทางตัวนี้แทนครับ อ่ะก็สำรวจได้เลย เอาสำรวจทั้งหมดเวลา เก้านาทีสิบวิครับ พูดง่ายๆคือเราต้องอยู่ในฉากพวกนี้ เก้านาทีสิบวิถึงจะผ่านเงื่อนไขครับ ซึ่งค่อนข้างยากนะครับ ต้องบอกเลยว่า ค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่าเห็นหลอดด้านบนไหมครับ เลือดเราจะลดตลอดเวลานะ ถ้าอยู่ในพื้นที่ เราจะต้องหาไอเทมที่เพิ่มเลือดครับ แล้วก็ช่วยมิวแทนด้วยครับ ฉากต่อไปเนี่ยจะเปิดต่อเมื่อเราสำรวจในในแผนที่หมดเห็นไหมครับ เปิดแล้ว ก็คือสำรวจตัวไอเทมต่างๆเนี่ยตามเงื่อนไขของฉากครับ หลังจากฉากเปิดเนี่ยแล้วก็รีบเดินไปได้เลยครับ อาวุธยิงหรือว่าตัวอุปกรณ์ที่มาด้วยเราก็จะเก่งขึ้นตาม ความสามารถที่เรา สุ่มหาอุปกรณ์เนี่ยนะครับ เก็บให้หมดครับผม ไปต่อครับ ค่อนข้างง่ายครับ เพราะว่าผมได้ความสามารถยิงเป็นสามท่อนเนาะ ยิงเป็นสามกระสุนนี่ เลือดผมลดแล้ว เพราะว่าหน้ากากกันแก๊สผม หมดแล้ว ก็คือสามารถดูโฆษณาเพื่อฟื้นตรงนี้ได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ จบด่านแล้ว ครับ เลือดผมก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ไปครับ สิบเจ็ดละ อ่า โอเค อันนี้ก็คือจบเนาะ ซึ่งตัวละครที่เราช่วยมิวแทนเนี่ย ก็จะมีระดับเห็นไหมครับ อันนี้มีระดับสองดาวเนาะ อ่า จบการสำรวจครับผม อันนี้ก็คือวิธีการสำรวจนะ หลังจากสำรวจเนี่ยเราก็จะได้ทรัพยากรต่างๆที่เราจบด่านมาเนาะ หลังจากกลับมาเนี่ยเราจะมีตัวละครอยู่ตรงนี้นะ แต่ผมกดไปแล้วครับ ก็คือจะเข้ามาแล้วก็สามารถนำมารักษาหรือปรับแต่งต่างๆได้ครับ โดยการดูโฆษณานะ ปรับแต่งเห็นไหมครับ ก็จะมีผมต่างๆ แล้วก็ใช้ ตัวจะเรียกว่าเพชรของเกมนี้ก็ได้ครับ จะเป็นรูปกล่องสีม่วงๆนี่เนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูระบบอื่นครับ ตรงนี้ก่อนเลยก็คือตัวหัวกะโหลก ตรงนี้จะเป็นเหมือนการสำรวจครับ เราใช้ตัวละครที่เรามีนะ กดตกลงครับ แล้วก็เริ่มสำรวจได้เลย จริงๆก็ต้องเรียกว่าวิธีหรือการเล่นเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมครับ แต่ว่าตรงนี้เราจะเจอบอสเร็วขึ้นครับ เราจะต้อง สู้บอสนิดนึง ก็เก็บอุปกรณ์ครับ เพื่อเพิ่มพลังโจมตีของเราเนาะ เอาง่ายๆคือเหมือนหลบการต่อการโจมตีของศัตรูครับ แล้วก็ตีเขาไปด้วย โอเค หลังจากการจัดการบอสได้เนี่ยก็จะมี แผนที่เพิ่มเนาะ แล้วก็ไปได้เลยครับ เก็บเงิน อันนี้ก็เป็นการ ระบบ สำรวจเนาะ แล้วก็จะได้ไอเทมครับ อ่ะ ส่วนมาดูตรงนี้ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นการเล่นนะ เป็นการป้องกันสัตว์ประหลาดครับ วิธีเล่นค่อนข้างง่ายเลยครับผม คือจะเรียกว่าอะไรเดี๋ยว มันเหมือนให้สัตว์ประหลาดอะมาโจมตีฐานเรา แล้วก็มีหน้าที่แค่ดูครับ เห็นไหมครับ ก็จะมียิงมา ก็ไม่ได้ยากครับผม แค่เรามีตัวละครที่แข็งแกร่งอยู่ในฐานเนาะ หรือถ้าเราอัปเกรดยิ่งอัปเกรดเยอะก็จะยิ่งง่ายครับ อันนี้ก็ค่อนข้าง ไม่ไม่ได้ยากอะไร ตัวละครเราเก่งก็เล่นได้ง่ายๆครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แต่ว่า น่าจะป้องกันไม่หมดครับ อ่ะโอเค ก็ตรงนี้ก็จะเป็นระบบการเล่นพิเศษนะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นพยาบาลครับ สมมุติถ้าเรามีตัวละครที่เสียเลือดอ่ะ แล้วก็มาตรงนี้ได้ครับ นะพักนะ กดที่บวก แต่ตอนนี้ผมไม่มีตัวละครเสียเลือดเพราะผมเพิ่มเลือดไปหมดแล้ว ส่วนตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็คือการเอามิวแทนมารักษาเป็นคนปกตินะ การแนะนำให้เอาตัวที่เป็นเกรดสูงๆครับ ก็คือสองดาวเนาะ เข้ามา ซึ่งช่องพวกนี้ต้องอัปเกรดก่อนถึงจะสามารถได้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าผมอัปเกรดไปเรื่อยสามก็จะเป็นสามสล็อตแทนเนาะ เราสามารถใช้เพชรในการรักษาเพื่อให้เขาทำได้ดีขึ้นนะ ผมผมใช้ลองดูเลย ก็จะลดระยะเวลาเห็นไหมครับ ก็กดบวกไปครับ เป็นขุดแร่ เปลี่ยนเป็นผู้ใส่ครับ พูดง่ายๆก็คือเหมือนเราไปหาตัวมิวแทนนะครับ เป็นผู้ใส่เนาะ ซึ่งสูงสุดจะได้สิบสองคนครับ ส่วนตรงนี้คืออะไรครับ ก็คือ นักขุดแร่ที่เรามีครับผม แล้วก็อัปเกรดไปครับ อ่ะมีครบแล้วครับแล้วก็อัปเกรดต่อ ก็บวก ซึ่งตอนนี้ผมมีแค่เพาะเห็ดเนาะ งั้นผมนะเดินทางมาประจำการไว้ก่อนครับ ตอนนี้ผมก็มีตัวประจำการ สมมุติว่าผมรู้สึกว่าตัวเขาพวกนี้มันเป็นแค่หนึ่งดาวเนาะ เราอยากจะเอาออกก็กด X ได้เลยครับ แล้วก็บวกตัวละครใหม่ ก็แนะนำให้เอาตัวละครที่เป็นระดับสองดาวครับ เขาก็จะเก่งขึ้นเนาะ แบบตัวละครใหม่ที่ได้ก็บวกไปเลย เห็นไหมครับ ก็คือเป็นการเปลี่ยนตัวละครแหละครับ อันนี้ก็เวิร์กช็อปเนาะ ไอเทมที่ประดิษฐ์ได้ก็มีแค่พวกหมวกครับ ก็พูดง่ายๆคือเวิร์กช็อปคืออาวุธนะ ส่วนฟาร์มเห็ดก็ผมยังไม่เปิดนะ จริงๆก็คือฟาร์มเห็ดแหละครับ ก็น่าจะเป็นการอัปเกรดตัวละครหรือว่าอัพเลเวลของตัวละครนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบหลักของตัวเกมก็จะเปิดเรื่อยๆตามเลเวลนะครับผม งั้นเรามาดูด้านล่างครับมีอะไรบ้างเนาะ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีตรงหนังสือเนี่ย หนังสือจะเป็นเหมือนภารกิจหลักของเราครับ เราก็ดำเนินการตามที่เขาบอกได้เลยครับว่าให้เขาให้ให้ทำอะไรเนาะ ดำเนินการได้เลย ส่วนเมนูเนี่ยอธิบายเข้าใจง่ายครับ มันคือการย่อระบบทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ในเมนูนะ ก็จะมีการเดินทางเนาะ อันแรกที่เรากดสำรวจ ส่วนตรงนี้ก็เป็น พี วี พี ครับ จะปลดล็อกได้เมื่อถึงด่านที่จำกัดเนาะ อันนี้ก็ภารกิจเห็นไหมครับ อันนี้กันนี้ซ้ำกันเนาะ อันนี้ก็เป็นบล็อกก็คือ ของที่เรามีครับผม สามารถขายได้เนาะ จะแบ่งเป็นวัตถุดิบหน้ากากเสื้อผ้า แล้วก็บล็อกนะครับ ก็คือหุ่นยนต์ที่ไปอยู่กับเราในการสำรวจครับ ก็จะมีความสามารถในการโจมตีนู่นนี่นั่นเนาะยิ่งตัวละครสูงหรือว่าระดับสูงเนี่ยก็จะยิ่งเก่งขึ้นครับผม ส่วนนี้ก็ shop ก็ถ้าอยากซื้อของ support เกมเนี่ยก็ตรงนี้ครับผมในนี้ก็เพื่อนนะตามตัว ซึ่งเมนูพวกนี้ผมอาจจะไม่ได้เข้าหมดนะ เพราะว่าจริงๆมันก็คือเมนูย่อต่างๆนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆก็น่าจะเห็น gameplay ของตัวเกม Under Survivor กันแล้วครับผม งั้นเรามาสรุปภาพรวมของตัวเกม Under Survivor กันนะครับ ตัวเกมเนี่ยเป็นแนว Build เนอะ and Survivor จริงๆก็คือเป็นการสร้างฐานแหละครับผม แล้วก็เก็บทรัพยากรต่างๆนะสำหรับตัวเกมเนี่ยมีใน Android แล้วแต่ว่ายังไม่มีใน iOS นะครับ ถ้าใครเห็น gameplay ชอบเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดดูแล้วก็ลองเล่นดูครับ แต่ก็เห็น gameplay แล้วรู้สึกว่าเฉยๆเนี่ยก็อาจจะข้ามไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ